<coughs> ขณะนี้แล้วข้าพเจ้าอยู่ที่ ฟาร์มแกะฮักยูนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าลำปางหนาวมากนะครับ โคตรร้อนเลยครับผมบอก คุณแม่คุณนายคุณลูกไปลงรถหมดแล้วครับเพราะว่าทนร้อนไม่ไหวนะครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศของฟาร์มแกะฮักยูนะครับอยู่ระหว่าง ลำปางไปเถินนะครับข้างทางบนเขานะครับถ้ามาช่วงหน้าหนาวคงจะ work นะครับแต่มาช่วงหน้าร้อน อ๋อ แย่เลยนะครับ <laughs> สงสารแกะ เน่ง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  ทานอาหารที่นี่ก็โอเคครับรสชาติพอไหวครับไม่แพงครับเต็มโต๊ะสี่ร้อยแปดสิบบาท เมื่อกี้ก็มีเข้ามาในบริเวณนี้ก็เสียยี่สิบบาทนะครับก็มีแกะเอ่อมีหญ้าให้กำหนึ่งนะครับ เอ่อให้ไปแค่ตัวเดียวครับก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับคงจะขับรถยาวเลยนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อืม โอเค ลำปางขาวมากครับ จบรายงาน มีแกะด้วย เบ